นั่นนั่น
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการรับเงินจากไลน์นะคะ ซึ่งรายได้ทั้งหมดนี้ค่ะ เราได้มาจากการขายธีมไลน์สติกเกอร์ไลน์รวมไปถึงอีโมจิด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องเข้าไปที่เว็บ Line Creator Market นะคะ แล้วก็ลงทะเบียนข้อมูลส่วนตัวค่ะ กดไปที่ Account Setting นะคะ แล้วก็ลงทะเบียนข้อมูลไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่แล้วก็อีเมลค่ะ หลังจากที่เราได้กรอกข้อมูลส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาดูช่องที่ 3 ค่ะ ที่เขียนว่า transfer information นะคะ ช่องนี้จะมีช่องทางให้เราเลือก 2 ช่องทางค่ะ ก็คืออันแรกนะคะจะเป็น PayPal ในส่วนนี้ค่ะเราจะเป็นคนอธิบาย และอีกช่องทางหนึ่งที่ทางไลน์มีให้เลือกนะคะ ก็คือ Rabbit LINE Pay ส่วนนี้นะคะ Chachiato จะเป็นคนอธิบายค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่า 2 ช่องทางนี้ค่ะ มีการสมัครที่แตกต่างกัน แล้วก็มีวิธีการรับเงินที่แตกต่างกัน มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันค่ะ เรามาฟัง part แรกนะคะ ก็คือ PayPal ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ PayPal ค่ะ แล้วก็กดสมัครสมาชิกใหม่นะคะ เป็นการลงทะเบียนใหม่ไปเลยค่ะ เน้นย้ำนะคะ เน้นย้ำมากๆเลยค่ะ ว่าจะต้องเป็นบัญชีในฐานะเป็นแบบบริษัทนะคะ ไม่ใช่บัญชีส่วนตัว ก็คือคลิกอันที่2นะคะ แล้วก็ทำการกรอกข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากกรอกข้อมูลส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต้องทำการกรอกบัญชีธนาคารค่ะ เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นว่าเป็นกระแสรายวัน อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ถึงแม้ว่าบัญชีของเราเนี่ยจะเป็นบัญชีออมทรัพย์ก็แล้วแต่ค่ะ ส่วนนี้นะคะจะไม่ใช่ปัญหาค่ะ หลังจากนั้นนะคะทาง PayPal ก็จะทำการโอนเงินมาประมาณ 0.xx บาท อาจจะเป็น 0.16 0.56 อันนี้ค่ะ เราต้องดูยอดเงินที่บัญชีนะคะ หลังจากเราดูยอดเงินแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะต้องไปกรอกยอดเงินที่เราได้เนี่ยลงไปเพื่อเป็นเหมือนการส่งรหัส OTP ค่ะ เป็นการส่งรหัสยืนยันของ PayPal นั่นเองค่ะ แต่ว่าจะเป็นการโอนเงินมาที่บัญชีเราแทนค่ะ อันนี้อาจจะรอประมาณสัก 2-3 วันค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่กันไปนะคะ จะไม่ใช่เป็นการได้เงินโดยทันทีนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทาง PayPal ก็จะมีการส่งอีเมลมาให้เรายืนยันนะคะ เมื่อเรายืนยันแล้วทาง PayPal ก็จะบอกว่าเราได้ทำการสมัครเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ และนี่ก็คือช่องทางแรกนะคะ คือ PayPal ค่ะ จบไปแล้วนะคะใน part ของเรา ต่อไปจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทางไลน์มีให้เลือกนะคะ คือ Rabbit LINE Pay ช่องทางนี้ณัชชาเป็นคนใช้ค่ะ หรือว่า Chachiato เพื่อนของเราเองนะคะ จะมาเป็นคนอธิบายในส่วนนี้ค่ะ สาเหตุที่ต้องแยกอธิบายเพราะว่าเราก็ใช้ PayPal ใช่ไหมคะ ส่วนเพื่อนเราก็ใช้ Rabbit LINE Pay แต่ละคนก็คือจะรู้ช่องทางของตัวเองได้ดีกว่านั่นเองค่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ขอฝากผลงาน Chachiato ไว้นิดนึงนะคะ ค้นหาว่า Chachiato ใน LINE Store ได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นสติกเกอร์น่ารักมาเยอะมาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ ก็คือเร็วๆนี้นะคะ จะมีน้องปุยนุ่นจาก Pavocado ก็คือเราเองนะคะ กับน้องลาเต้ น้องทาโร่ แล้วก็น้อง ไซรัป <laughs> นะคะ มา feat กันเป็นสติกเกอร์ลายใหม่นั่นเองค่ะ อยู่ในหมวดเจ้าความรักนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม สวัสดีทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะ Chachiato ค่ะ
<laughs> โอเค ณัชชาก็คือใช้เป็นแบบว่า Rabbit LINE Pay ใช่ไหม เราอยากรู้ว่าแบบมันมีข้อดีอะไรเงี้ยยังไงบ้าง
เรารู้สึกว่ามันดีตรงที่ว่าสมมติว่าเราผูกบัญชีกับ Rabbit LINE Pay ใน LINE ใช่ปะแล้วเราก็สามารถแบบเชื่อมโยงกับไอตัว LINE Creator ได้เลยอะคือมันจะโอนเงินจากตรงนั้นอะเข้ามาที่ LINE เราพอดีแล้วมันก็จะพักไว้ที่ส่วนกลาง พอเราต้องการนำเงินออกอะเราก็แค่แบบกด ถอนเงิน เราก็จะได้เงินออกแต่ว่ามันก็จะเสียค่าธรรมเนียมแบบ10
อือหือ
บาท15 บาทอะไรเงี้ยระยะดำเนินการก็ไม่นานมากก็แค่แบบว่าภายใน24
อืม
ชั่วโมงหรือวันวันสองวันนี่แหละไม่เกินนี้อะ
โอเคแล้วแบบหลังจาก LINE เนี่ยจาก LINE Store มา Rabbit LINE Pay อะเสียค่าโอนอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่เสียนะก็แบบดีปกติเลย
อืม แล้วแบบ Rabbit LINE Pay มันมีนอกจากว่าเราจะโอนเงินเข้าธนาคารได้แล้วอะเรายังแบบใช้ของมันในแอปได้อีกไหม
ถ้าตัว Rabbit LINE Pay ใช่ปะ
อือหือ
มันก็จะขึ้นแบบ ขึ้นอยู่ตรงข้างบนเนี่ยว่าแบบว่าเรามียอดเงินอยู่เท่าไหร่เราก็สามารถใช้จ่ายในแบบสมมติว่า
อ่า
LINE มันก็จะมีเป็น LINE ไอเนี้ย LINE Shopping อะไรพวกเนี้ย
อืม
จ่ายแบบว่าจ่ายบัตรสั่นได้หรือว่าจะจ่ายค่าโทรศัพท์ได้โอนตังอะไรเงี้ยได้หมดเลยแบบเออก็สะดวกดีเรารู้สึก
ขึ้นบีอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะใช่ไหมอืม
ใช่
ของ PayPal มันน่าจะแบบเป็นแบบว่าใช้จ่ายได้หลายอย่าง
เออไวมันแบบ พวกต่างประเทศอะไรเงี้ยได้
เหมือนกับเราถ้าเราสมัคร
ใช่
PayPal เราก็จะสามารถใช้ในส่วนนั้นได้ด้วยแต่ว่าของ Rabbit LINE Pay มันจะเหมือนกับเออ LINE เข้า LINE แล้วก็ใช้อยู่ในประมาณนี้แต่ว่าการใช้จ่ายก็สะดวกอันนี้ก็แล้วแต่คนเลือกเนาะ อืมโอเค
ใช่เลย
<laughs> ฮะ แล้วขอมันฝรั่งหน่อยเร็ว
เมื่อกี้ไฟหาย
ฮะ
<laughs> เมื่อกี้ไฟล์หายอัดใหม่
อะไรนะ
ค่ะก็ฝากช่องทางการติดต่อนะคะที่ IG นี้ หรือว่าจะเป็น IG นี้เดี๋ยวปิ่นจะขึ้นไว้ให้ Chachiato
ทวิตอะทวิตอะ ทวิตทวิต
เดี๋ยวปิ่นจะขึ้นไว้ให้
โอเค
ข้างนี้ข้างนี้
โอเคได้เลยยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ
บายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็น 2 ช่องทางที่ทาง LINE นะคะ อนุญาตให้เราใช้เพื่อเป็นช่องทางในการรับเงินได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะมาพูดถึงส่วนแบ่งนะคะ แล้วก็วิธีการดูส่วนแบ่งได้เมื่อไหร่อย่างไรบ้างนะคะ วิธีการดูยอดขายนะคะ ก็กดไปที่เซลล์ค่ะ จากนั้นกด Sales Report ใช่ไหมคะ ทางไลน์เนี่ยก็จะโชว์กราฟมาเลยค่ะ เราอยากดูสติกเกอร์เราก็กดตรงสติกเกอร์ อยากดูอีโมจิก็กดคำว่าอีโมจิหรือว่าอยากดูรายได้ของทีมเราก็กดที่ทีม หลังจากนั้นนะคะก็จะขึ้นกราฟโชว์มาค่ะว่าชื่อสติกเกอร์ของเราเนี่ยอันเนี้ยขายได้กี่เยนกี่เยน มันก็จะเรียงตามวันที่ไปนะคะ ซึ่งส่วนแบ่งนะคะก็ 50 เหรียญเนี่ยจะได้ประมาณ 31 เยน หรือว่า 32 เยน 36 เยน อันนี้ส่วนนี้เราไม่ทราบค่ะว่าทำไมถึงได้จำนวนเงินแตกต่างกันนะคะ ส่วน 100 เหรียญก็จะได้ประมาณ 62 เยนค่ะ หลังจากนั้นค่ะจะเป็นขั้นตอนการคำนวณส่วนแบ่งค่ะ ก็คือกดที่เซลล์เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็คลิก ตอนแรกเราคลิกคำว่าเซลล์ใช่ไหมคะ แล้วก็เปลี่ยนมาคลิก payment request ค่ะ อันนี้ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งการคำนวณเนี่ยนะคะ ก็จะนับตั้งแต่วันที่ 1 2 3 4 5 จนถึงสิ้นเดือนนะคะ ยกตัวอย่างเดือนสิงหาคมนะคะ ก็จะเริ่มนับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 สิงหาคมค่ะ เมื่อเราคลิกมาที่หน้านี้นะคะ ก็จะเห็นหน้าแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งทางไลน์เนี่ยนะคะ ก็จะใช้เวลาการคำนวณส่วนแบ่งประมาณ 10 วันนะคะ โดยประมาณก็จะมีช้าเร็วบ้างก็แล้วแต่ค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ มีช้าแต่ทางไลน์ก็จะมีจดหมายแจ้งว่าจะช้าประมาณกี่วันกี่วันนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งโดยประมาณแล้วค่ะ ก็จะประมาณวันที่ 10 นะคะ ไอตรง JPY เนี่ยค่ะ ศูนย์เนี่ยก็จะเป็นจำนวนเงินที่เราได้หลังหักภาษีแล้วค่ะ ซึ่งภาษีที่เราต้องจ่ายนะคะ ก็คือ 20.42% ค่ะ เยอะไหมคะ ก็ ถ้าเกิดว่าคิดง่ายๆนะคะ คือ 100 บาทเนี่ยจำนวน 100 บาทเนี่ยเราต้องเสียให้ทางไลน์ 20.42 บาทนะคะ เราก็จะได้ประมาณไม่ถึง 80 บาทนั่นเองค่ะ ภาษี 20.42%เนี่ย สามารถลดหย่อนภาษีได้ไหม คำตอบคือได้นะคะ แต่ว่ามีข้อแม้ต้องส่งเอกสารการลดหย่อนภาษีนะคะ ก็คือจะเหลือ 15.5% ซึ่งก็จะมีฟอร์มเอกสารให้กรอกนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าว่างๆจะมาทำคลิปแยกนะคะ ว่าทำยังไงถึงจะลดหย่อนภาษีได้นะคะ ค่ะ เงินที่เราได้นะคะ หลังจากหักภาษี 20.42% แล้วเนี่ย จะขึ้นที่ JPY 0 อย่างที่บอกนะคะ ซึ่งมีข้อแม้อย่างหนึ่งค่ะว่า หลังจากหักภาษีแล้วเนี่ยรายได้เรานะคะจะต้องมากกว่า 1,000 เยนถึงจะสามารถถอนเงินออกมาได้ค่ะ ค่ะ เราได้สมมุติเดือนสิงหาคมไปใช่ไหมคะ หลังจากจบเดือนสิงหาคมนับไปประมาณ 10 กว่าวันนะคะ อันนี้เราสมมติเป็นวันที่ 12 กันยายนก็แล้วกันเนาะ วันที่ 12 กันยายนเนี่ยช่อง payment request นะคะ จากสีเทาจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว แล้วก็จะมี JPY 0เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นรายได้ของเรานั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะสามารถกดช่อง payment request หลังจากเรากด payment request ช่องสีเขียวใช่ไหมคะ เราก็จะต้องรออีก 10-15 วันด้วยกันค่ะ ซึ่งทางไลน์ก็จะมีระยะเวลาประมาณบอกให้นะคะว่า เงินจะเข้าประมาณวันที่เท่าไหร่ค่ะ หลังจากเรากด payment request ช่องสีเขียวใช่ไหมคะ เราก็จะต้องรออีก 10-15 วันด้วยกันค่ะ ซึ่งทางไลน์ก็จะมีระยะเวลาประมาณบอกให้นะคะว่า เงินจะเข้าประมาณวันที่เท่าไหร่ค่ะ เงินในส่วนนี้นะคะก็จะไปเข้า PayPal ถ้าเกิดเรากดเลือก PayPal ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรากดเลือกช่องทาง Rabbit LINE Pay เงินส่วนนี้ค่ะก็จะไปเข้า Rabbit LINE Pay ค่ะ ค่ะ หากเราเลือก Rabbit LINE Pay ใช่ไหมคะ เงินก็จะอยู่ในแอป Rabbit LINE Pay อันนี้จะไม่เสียค่าโอนจาก LINE เข้า Rabbit LINE Pay นะคะ แล้วก็เราสามารถย้ายเงินจาก Rabbit LINE Pay เข้าไปธนาคารของเราได้ค่ะ ส่วนช่องทาง PayPal นะคะ อันนี้ก่อนที่ LINE จะโอนเงินเข้า PayPal ค่ะ จะต้องเสียค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะคะ ตามรายได้ของเราค่ะ อันนี้คือแบบนิดหน่อยนะคะ พอรับได้เนาะ แล้วก็จาก PayPal นะคะ จะสามารถโอนเข้าธนาคารได้ค่ะ รอเวลาประมาณ 3-5 วัน หรือว่า 7 วันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบัญชีธนาคารที่เราได้ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่แรกนะคะ